สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีเรื่องน่าตื่นเต้นมากนะครับก็คือเอ่อผมศึกษาธุรกิจมาตัวหนึ่งนะครับเป็นธุรกิจที่ บริษัทใหญ่นะครับอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็มีพี่ๆนะครับที่ทำกันมาเมื่อก่อนเนี่ยคือเขาทำกันแบบออฟไลน์แล้วพอตอนนี้เนี่ยมันมีวิกฤตโควิด สิบเก้า เข้ามาใช่ไหมครับเราเลยปรับการทำงานนะครับมาเป็นรูปแบบออนไลน์แล้วก็มันออนไลน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย พี่ๆที่เป็นผู้แนะนำนะครับที่เป็นที่ปรึกษาผมเนี่ยทำมาสองเดือนรับรายได้ไป หนึ่งแสน กว่าบาทแล้วนะครับจากออนไลน์ล้วนๆเลยนะครับไม่ต้องเดินทางไม่ต้องไปไหนเลย นะครับมีระบบออนไลน์ support ให้เต็มที่แล้วก็ธุรกิจมันทำง่ายมากๆนะครับธุรกิจนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นธุรกิจที่ทำยากเลยนะครับเป็นธุรกิจที่เปิดมาสองปีนะครับสองปีนะสร้างรายได้มาประมาณพันล้านนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมกับพี่ๆเนี่ยทำกลุ่ม Facebook ขึ้นมาหนึ่งกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มที่จะไลฟ์สดแล้วก็ให้ข้อมูลธุรกิจนี้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ย ผมต้องการ คนที่ดูคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะดูกี่คนก็ตามผมต้องการแค่สองคน ผมขอสองคนเท่านั้นที่สนใจนะครับอยากสร้างรายได้กับธุรกิจนี้นะครับมาสมัครติดตัวผมเลยซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนนะครับขอแค่สองคนนะครับซึ่งสองคนเนี่ยผมมีวิธีคัดเลือกของผมแต่ผมอยากให้คนที่สนใจฟังคลิปนี้นะครับแล้วสนใจนะครับการสร้างรายได้จากที่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การสร้างรายได้แบบที่คุณสามารถสร้างรายได้ได้ขั้นต่ำวันละหกร้อยบาท สูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทฟังให้ดีนะครับขั้นต่ำหกร้อยบาท สูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ขอแค่สองคนนะครับสองคนเท่านั้นถ้าคุณสนใจนะครับผมจะเชิญคุณเข้ากลุ่มนะครับ สมมุติว่าคุณฟังคลิปนี้หนึ่งร้อยคนนะครับและมีคนสนใจสิบคนผมจะให้ทั้งสิบคนเนี่ยเข้ากลุ่ม นะครับแล้วก็ไปศึกษาให้เต็มที่แล้วผมจะคัดอีกแปดคนออกนะครับผมจะเก็บไว้แค่สองคนแล้วผมจะสอนสองคนนั้นนะให้สร้างรายได้เดือนละ หนึ่งแสน นะครับโปรเจกต์นี้นะครับเราลุยกันยาวๆนะครับไม่ได้ทำสั้นๆนะครับแล้วก็ ถ้าใครเคยทำเครือข่ายมานะครับผมจะบอกว่าธุรกิจนี้เป็นแผนไบนารี่ก็คือ ทุกคนเนี่ย ต้องมีผู้นำสองฝั่งนะครับซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนเป็นเหตุผลที่ผมรับแค่สองคนเท่านั้นนะครับถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วสนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับอยากเข้ามาศึกษาพร้อมให้ผมสัมภาษณ์นะครับผมขอให้คุณทำตามนี้นะครับ ข้อหนึ่งฟังให้ดีนะครับทำตามนี้เท่านั้น ข้อหนึ่งนะครับ ให้คุณคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปนะครับ เป็นลิงก์ Facebook ผมนะครับ คลิกลิงก์นั้นแล้วก็ทักมาหาผม บอกว่าสนใจสร้างรายได้วันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ สนใจสร้างรายได้วันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ข้อสองนะครับ สิ่งที่คุณต้องพิมพ์มาบอกผมนะครับ หนึ่ง ชื่อเล่น นะครับ แล้วก็อายุ แล้วก็อาชีพ นะครับ แล้วก็รายได้ที่คุณต้องการ นะครับ และข้อสามนะครับ ก็คือ เป้าหมายที่คุณต้องการ สิ้นปีนี้อยากมีรายได้เท่าไหร่นะครับ ผมทวนอีกรอบนะครับ หนึ่ง ให้คุณคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ เป็นลิงก์ Facebook ผมนะครับ กดลิงก์เข้าไปแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนมาเลยนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วย จากนั้นข้อสองนะครับ ให้คุณทักมาหาผม แล้วก็บอกว่าสนใจสร้างรายได้วันละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ วันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็พิมพ์มาบอกผมด้วยว่าชื่อเล่นคุณคืออะไรนะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ อาชีพปัจจุบันทำอะไร แล้วก็ รายได้ที่คุณต้องการนะครับ อ่าแล้วก็เป้าหมายในชีวิตนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ ดูว่าคุณผ่านคุณสมบัติไหมนะครับ ผมมีคุณสมบัติอยู่ในใจแล้วว่าผม เอ่ออยากจะสอนใครนะครับ ใครที่ตั้งใจจริง ผมสัมภาษณ์แป๊บเดียวผมก็รู้แล้ว สองคนเท่านั้นนะครับ ผมจะรับแค่สองคนเท่านั้น แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดู วิธีสร้างรายได้วันละหกร้อยถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทกัน เจอกันในกลุ่มครับ สวัสดีครับ